คำเตือน โปรดกด pause และอ่านก่อนครับผม เซเป้ Beauty Drink คอลลี่คอลลาเจน ทรอสแฮปปี้ present.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราในรายการ JJ
JJ CR POLL
CR POLLS ผมจักราวุธหมวกสังครับ
และผมจาตุรงค์ สุคันโธครับ วันนี้เราอยู่ที่ตึกยุพราชปิยมงคลมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
ครับเป็นตึกที่นักศึกษานะครับ เมื่อมักมีเวลาว่างจะมาอ่านหนังสือหรือทำการบ้านกันนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาสำรวจความคิดเห็นและมุมมองของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันนะครับ
ว่าเขามีความคิดและมุมมองอย่างไรครับ ในการใช้ทักษะการฟังและการพูดว่าสิ่งไหนสำคัญกว่าในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูและสำรวจกับความคิดของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
อันค่ะคิดว่าการฟังนะคะสำคัญกว่าการพูดค่ะเพราะว่าถ้าอย่างสมมุติว่าคนที่พูดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ประสาทสัมผัสทางหูได้ ในชีวิตประจำวันเรานะคะก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการฟังแล้วก็การได้ยินการฟังหรือว่าการได้ยินค่ะ
การ์ตูนค่ะ ฟังสำคัญมากกว่าพูดค่ะ เพราะว่า ในโลกของเรานะคะ พระเจ้าสร้างคนขึ้นมาแล้วมีสองหูมากกว่าหนึ่งปากนะคะ คือต้องการให้เรารับฟังเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับตัวเราและเกี่ยวกับผู้อื่นค่ะ แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโกโก้ ผม เรียนนิติศาสตร์ครับ การฟังก็เป็นสิ่งสำคัญ สำหรับคนนะครับ เพราะการฟังก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการสื่อสารระหว่างบุคคลครับ ถ้าฟังผิดก็อาจสื่อสารไม่ถูกต้องก็ได้ครับ สวัสดี
ค่ะสำหรับบิวตี้นะคะคิดว่าการพูดสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่พูดคนอื่นก็จะฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่อเอิงค่ะ น้องคิดว่าการฟังนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าถ้าเราฟังไม่ชัดเจน จากผู้ที่สื่อสารนะคะ เราก็ไม่สามารถจะโต้ตอบเขารู้เรื่องค่ะ
ครับผมอาทิตย์นะครับผมว่าฟังดีกว่าพูดนะครับคือ ถ้าเราฟังมากเราก็ได้จะได้มากถ้าเราฟังน้อยก็จะได้น้อยแต่ถ้าเราพูดมากก็เดี๋ยวเขาก็จะรู้เราว่า เราเก่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าการฟังมากดีกว่าค่ะ เราไม่ควรพูดมาก เพราะการพูดออกไปบางครั้งเราก็ไม่ได้ฟังเหตุผลของใคร อาจจะเป็นผลร้ายต่อผู้อื่นได้ค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวค่ะ ก็สำหรับในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะ ใช้เกี่ยวกับการพูดมากกว่าค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเพื่อนก็ได้พูด เพราะว่าเวลาเรียนนะคะ ก็อย่างเช่นว่าเรียนก็เราก็ต้องฟังอาจารย์ แต่ว่าก็มีสอบถามบ้างอะไรบ้าง ก็ส่วนมากจะใช้พูดมากกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ฝ้ายนะคะ น้องน้องถามว่าการพูดหรือการฟังสำคัญนะคะ พี่คิดว่าน่าจะเป็นการพูดมากกว่าค่ะ เพราะการพูดจะทำว่าส่งสารทำให้ผู้อื่นสนทนากับเราเข้าใจกันค่ะ
มิวค่ะ เพราะว่าการฟังสำคัญกว่าการพูดค่ะ เพราะว่าการรับฟังผู้อื่นนั้นเป็นการที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นของเรามากกว่าค่ะ
พวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายทุกคนนะครับ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ครับ อาคารยุพราชวิทยามงคลนะครับ ที่มาให้ความรู้ความคิดของนักศึกษาเองนะครับ
ครับพบกับรายการ J.J CR POLLS ในตอนต่อไปได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano.